ดูดีเอนเตอร์เทนเมนต์ภูมิใจเสนอ การพลิกหน้าประวัติศาสตร์ รายการเกษตรครั้งใหม่ของเมืองไทย กับ 4 คนนี้ ตีอ้วนชวนฮา
ไม่มีไม่มีไม่มีจริง
โจอี้กาน่า
ดินกินได้ป้าบอก
ใช่
มึงคิดว่ากูโง่หรือไงนี่ดินอ่ะเข้าใจดินไหม
ก็รู้ว่าดินไง
แล้วคุณจะให้ผมกินดินเพื่ออะไร
ๆ มันกิน
อรชรเชิญยิ้ม
เดี๋ยวก่อนจะว่ากูโง่อีตอนซ้อมกูกินลูกนี้ ต้องเปลี่ยนลูกกูก็จำไม่ได้สิ
และแตงแตงลุยสวน
หลบเลยอันนี้อ่านว่าอะไร
ลูก
ไม่ใช่ปลาดุก
ปลาดุกตรงไหนปลาดุกพ่อมึงเนี่ย
ความฮาระดับ World Class ที่เกิดขึ้นทุกนาที และเรื่องราวเกษตรที่น่าเบื่อ ก็จะกลายเป็นเรื่องสนุกของทุกๆคน เจ้าทุยลุยสวน เร็วๆนี้เจอกัน